<تصفيق> <تصفيق> الحمد لله الحمد لله رب العالمين مالك الملك يعطي ويمنع ويخفض ويرفع ويغني ويفقر ويبسط الرزق لمن يشاء ويقدر لا يسال عما يفعل وهم يسالون احمده حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه سبحانه جل في علاه واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا اما بعد فاتقوا الله ايها المسلمون يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون من مسلمين ان شاء الله تعالى كرب الله سبحانه وتعالى سان مضى مع ذلك بعض ไม่สามารถที่เราจะปฏิเสธได้หนึ่งหนึ Mal ่งจำนวนนิสัยที่อ Allah t a a ลาสร้างมากับเราก็คือฮุบุลมาลการที่เราชอบในทรัพย์สินฮุบุลมัลินัลจิบิลลีจิบิลลีติอินซานีย์ในสุรษะอัลอิมรันอายัดที่สิบสี่ Allah t a a ลาพูดถึงความที่มนุษย์นั้นชอบเงินตราชอบทรัพย์สินชอบสมบัติเอาไว้ว่าอย่างไร أعوذ بالله من الشيطان الرجيم زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة في الدنيا والله عنده حسن المآب زين للناس Allah t a าลาประดับความรู้สึกนี้ลงไปในชีวิตของมนุษย์ทั้งหมดอะไรบ้างฮุบบุชฮาวะเกความปรารถนามินันนิซาความปรารถนาในครูครองในอิสตรีวัลบานีนความปรารถนาที่จะมีลูกหลานเยอะแยะมากมายวัลกานาตีริลมุกันตาระทีิมีเงะฮทบวัละทรัพย์ที่มีศักดิ์ที่มหาศาร والخيل المسومة อยากมีพาหนะที่ดีสมัยก่อนก็เป็นม้าัลไคลลมโซวเมหมายถึงม้าที่มีรูปร่างสวยงามถ้าสมัยเราก็อาจจะเป็นรถยนต์พาหนะที่เราใช้ขับขี่กันวันอานาญอยากจะมีสัตว์เลียเล้ยงฝูงสัตว์เลี้ยงเป็นสวนสวน,สวนเป็นฟาร์มอะไรต่างๆเหล่านี้วันฮาร อยากจะมีเรือกสวนไรนะม่ชลนัอะาสุลฮายาติดดุนยาสิ่งเหล่านี้คือความสุขในชีวิตในโลกดุนยาอัลลอฮอินดะฮุอุสุลมาอาบพี่น้องครับในเมื่อมนุษย์นั้นถูกสร้างมาให้มีนิสัยอย่างนี้อิสลามจึงต้องมีบทบัญญัติที่จะคอยมาควบคุมไม่ให้ความรู้สึกนี้มันเลยเถิดสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องรู้ก็คือว่า ต้องหาคำตอบว่าอิสลามวางกฎเกณฑ์อย่างไรเกี่ยวกับทรัพย์สินในมุมมองอิสลามทรัพย์สินเนี่ยถือว่าเป็นเนืมะเป็นความโปรดปรานจากอัลลอฮ์หรือเป็นฟิตนะเป็นบททดสอบกันแน่ตกลงทรัพย์สินนี่เป็นเนืมัหรือเป็นบททดสอบอยากู้เชคอิบนุลเลามินอัลเลาะห์ยาร์ฮามูรหมะตันคีีระ المال لا شك أنه من نعم الله عز وجل ولكن كل نعمة من الله فإنها ابتلاء من الله سبحانه وتعالى سبسنا انتوا بالنعمة يا الله تاتو نعمة نعمة ونبلوكم بالشر والخير فتنة و เอ لينا ทูร์จ้าอัล a l l a سبحانه و تعالى ทดสอบมนุษย์กับสิ่งที่เราชอบและกับสิ่งที่เราไม่ชอบทรัพย์สินเป็นสิ่งที่เราชอบมันจึงเป็นอิจติล่าเป็นการทดสอบจาก a ุ l ฮ h سبحانه و تعالى ประการหนึ่งเช่นเดียวกันทรัพย์สินหรือสมบัติเป็นหนึ่งในห้าปัจจัยที่เรียกว่า ا ل ร ر و ر ي ا ت الخمس <ون> เป็นความจําเป็นห้าประการที่มนุษย์ไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงมันได้อิสลามกําหนดให้เราต้องดูแลรับผิดชอบความจําเป็นทั้งห้าประการนี้มีบทบัญญตัติต่างๆที่เกี่ยวข้องตามเจตนารมณ์แห่งชัรีอะหรือที่เราเรียกว่ามาคอสิิสชัรีอะเจตนารม์แห่งอิสลามต้องการที่จะปกป้องดูแลความจําเป็นอ้าอย่างนี้นั่นก็คือ ิฟซุ ل ดีนดูแลศาสนานนฟ ف ظ ا ل ن ฟซดูแลชีวิตฟซุลอักลดูแลสติปัญญาิฟซุลมาลดูแลทรัพย์สินฟซุนนัสลและดูแลเชื้อสายวงตระกูลห้าอย่างนี้คือปัจจัยที่จําเป็นสําหรับชีวิตมนุษย์และแน่นอนที่สุดทรัพย์สินก็เป็นหนึ่งในจํานวน5ประการที่มีความจําเป็น ที่อัลลอฮฺตะอลาบัญญัติชริอะตของพระองค์เพื่อมาดูแลทั้ง5อย่างนี้หมดเลยเพราะฉะนั้นพี่น้องครับในมุมมองอิสลามทรัพย์สินเป็นเหมือนดาบสองคมในขณะที่มันมีประโยชน์มหาศาลในดุนยานี้เป็นเหตุแห่งการเพิ่มคูณผลบุญได้ไม่สิ้นสุดในวันอาคิรักในดุนียเราใช้ทรัพย์สินในการสร้างนู่นสร้างนี้ ใช้ในการสร้างประโยชน์ให้กับตัวเองให้กับครอบครวัวให้กับสังคมได้อย่างมากมายและถ้าเราใช้เป็นในวันอาคิรอมันก็จะเป็นผลบุญที่ไม่สิ้นสุดอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ชื่นชมบรรดาคนที่รู้จกักใช้ทรัพย์สินในทางของพระองค์เหมือนที่อัลลอฮฺได้ตรัสว่าอินนัลฎีนายตลูดกิตาบัลลอฮิวาอัามุสซาลา وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور الله تعالى شنشم بندا كونتي آن كم في كونغرون بندا كونتي لما لا بندا كونتي سبسين دايما ทั้งลับหลังทั้งเปิดเผยในหนทางของพระองค์สุบฮานอัลจาละ,ะ ى, ด้วยความหวังที่จะได้ผลบุญไม่สิ้นสุดในวันอาคิร์พระองค์จะทําให้ผลบุญของพวกเขาเติมเต็มและพระองค์จะเพิ่มพูนความโปรดปรานของพระองค์ให้กับพวกเขาพระองค์เป็นผู้ทรงอภัยเป็นผู้ทรงขอบคุณพวกเรานี่คือข้อดีของทรัพย์สินถ้าเรารู้จักใช้มันในหนทางของ Allah subhanaw าลในทางกลับกันในอีกด้านหนึ่ง ทรัพย์สินจะเป็นหายนะที่รุนแรงเป็นเชื้อเพลิงในไฟนรกได้รับการประนามจากอัลลอฮฺตอลลออย่างหนักหน่วงสำหรับผู้สผู้ที่สแสวงหามันอย่างไร้สติไม่สนใจถูกผิดไม่สนใจฮาลาลฮารอมหรือคนที่ใช้จ่ายทรัพย์สินเพื่อสนองอารมณ์ไฟต่ำไม่สนบาปไม่สนบุญ หรือคนที่ไม่เคยคิดถึงสิทธิและหน้าที่ตามที่อัลกุรอากำหนดมาต่อทรัพย์สินนั้นๆอินนัลลเดีนะกเฟอรูยุมฟิกูนอัมวาลฮุมลิยาซดูอันสบิลิลลาห์ฟซสยุมฟิกูนฮาซุมมัตะกูนุอะลัยฮิมฮัเร์ตันทุมมัยุกลบูนวัลลัตินะกเฟอรูอิลาญะฮันนัมาญุบชรูนบรรดาคนที่ปฏิเสธศรัทธาพวกเขาเหล่านั้นใช้จ่ายทรัพย์สินในหนทางที่ มาขัดขวางเส้นทางของลอสุบฮานวตาลพฤติกรรมของพวกเขาจะเป็นความเสียใจในวันอาคราะห์บรรดาคนที่เก็บทรัพย์สินแม้ว่าจะเป็นเงินทองและไม่ใช้จ่ายในหนทางของลอสุบฮานะวะตาลาจงแจ้งให้พวกเขาทราบว่า พวกเขาจะต้องโดนการลงโทษอันเจ็บปวดจากอัลลอฮ์ในวันเทียมัพี่น้องครับเพราะฉะนั้นในการแสวงหาทรัพย์สินในการที่จะขวนขวายให้เราได้มาซึ่งเงินตราและสมบัติต่างๆในโลกดุนยานี้ท่านนบีสัลลัลลอฮุอะลัยฮิวะสัลลัมได้ให้คำแนะนำเอาไว้อันฮ حكيم อิบนุฮิซามราะิยัลลอฮุอันกลลอฮฺอัลลอฮุอะลัยฮิวะสัลลัมฟอาตานี ثم سألته فأعطاني ثم سألته فأعطاني ثم قال صلى الله عليه وسلم: يا حكيم إن هذا المال خضر حلم فمن أخذه بسخاوة نفس بورك فيه ومن أخذه بإشراف نفس لم يبارك له فيه وكان كالذي يأكل ولا يشبع واليد العليا ขยรุนมินลยดิสุฟลาจากสหายที่ชื่อว่าฮะคิมฮิลามสหายคนนี้มาหาท่านนาบีแล้วมาขอจากท่านนาบีขอทรัพย์สินขอเงินจากท่านนาบีท่านนาบีก็ให้ให้ครั้งที่หนึ่งมาขอครั้งที่2ครั้งที่สองท่านนบีก็ให้ขอครั้งที่2ท่านนบีให้มาขอครั้งที่3ท,ท่านนาบีก็ให้ขอครั้งที่สท่านน,าบ,าาน,นาบีบอกกับฮะกิมว่ายาฮะกิม ทรัพย์สินที่เจ้าได้ไปเนี่ยเงินตราสมบัติต่างๆที่มีอยู่ในโลกดุนยาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยั่วยวนมันเป็นสิ่งที่ทุกคนอยากจะได้ใครก็ตามที่เอามันไปด้วยความรู้สึกใจกว้างรู้สึกเปลือแผ่จะเอาไปแบ่งปันไม่ได้เอาไปด้วยความรู้สึกละโมบโลภมากอาะไรแต่ละก็จะให้บารับัตในทรัพย์สินที่เขาได้ไป แต่ใครก็ตามที่รับทรัพย์สินเหล่านี้ไปด้วยความกระฮี้ยกระหืออยากจะได้ด้วยความละโมบลบมากละตาลาจะไม่ประทานบรากะให้กับทรัพย์สินที่เขาแสวงหานั้นเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้คนที่อยากได้เงินมากมากโดยไม่คิดถูกผิดอยากจะได้อย่างเดียวตาลุกวาวเห็นอะไรไม่ได้อยากจะได้อย่างเดียวอย่างนี้เหมือนกับคนที่กินไม่เคยอิ่มเพราะฉะนั้น จงเป็นมือบนพระท่านนบีละละสุลตล่านลมบอกว่าคนที่เป็นมือบนนั้นย่อมดีกว่าคนที่เป็นมือล่างรู้จักรับก็ต้องรู้จักให้เพราะฉะนั้นจงสแสวงหาทรัพย์สินด้วยวิธีที่ถูกต้องสแสวงหาทรัพย์สินด้วยความใจกว้างความเผื่อแผ่และอยากที่จะแบ่งปันให้กับคนอื่นไม่ใช่สแสวงหาด้วยความละโมบโนภมาก كراهيا كره بارك الله <سؤال> لي ولكم في القرآن <سؤال> العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم أستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاه التائبين الحمد لله وحده اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين

فهو يتقي فيه ربه ويصل فيه رحمه ويعلم لله فيه حقا فهذا بافضل المنازل وعبد رزقه الله علما ولم يرزقه مالا فهو صادق النية يقول لو ان لي مالا لعملت بعمل فلان فهو بنيته فأجرهما سواء وعبد رزقه الله مالا ولم يرزقه علما فهو يخبط في ماله بغير علم لا يتقي فيه ربه ولا يصل فيه رحمه ولا يعلم لله فيه حقا فهذا باخبث المنازل وعبد لم يرزقه الله مالا ولا علما فهو يقول لو ان لي مالا لعملت فيه بعمل فلان ฟะฮฺวะบินียตีฮีฟาวิซรฺุมวดุนยามสี่ประเภทสำหรับคนสี่ประเภทคนที่หนึ่งบ่าวที่อัลลอฮฺตะาอาลาให้ทรัพย์สินกับเขาพร้อมๆกับความรู้ในเรื่องศาสนาเมื่อมีทรัพย์สินและมีความรู้เขาก็ใช้ใจ่ายทรัพย์สินของเขาตามความรู้ที่เขามีในหนทางของเลอสุบนานอัตะอลามีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ใช้ในการเชื่อมสัมพันธ์กับเครือญาต รู้จักว่าทรัพย์สินของเขามีสิทธิที่จะต้องจ่ายออกไปมีสากาศมีสบะการ์ที่จะต้องเอามาจากทรัพย์สินที่เขาได้รับมาคนคนนี้คือคนที่อยู่ในระดับชั้นที่ดีที่สุดอฟธธัฟซอลิมมานาซินคนประเภทที่สองอัลลอฮฺให้ไม่ได้ให้ทรัพย์สินกับเขาอัาลลอฮฺให้ความรู้ให้ความรู้ศาสนาแต่ไม่มีทรัพย์สิน คนคนนี้มีความตั้งใจจริงมีเจตนาที่ซื่อสัตย์เขามีความตั้งใจว่าถ้าเขามีทรัพย์สินเหมือนกับคนประเภทที่หนึ่งเขาจะใช้ทรัพย์สินที่เขาได้มาเนี่ยในการทําความดีในการทาําทตามสิทธิต่างๆที่เขาควรจะต้องทําเขาจะเอาไปใช้สะกาศใช้ในการสดักก็มาชาอัลลอฮ์ไม่มีทรัพย์สินนะแต่มีความรู้ท่านนาบีสะละุสลต่านบอกว่า คนคนนี้มีผล,ลบุญเหมือนกับคนประเภทแรกเพราะเขามีความตั้งใจที่ซื่อสัตย์ส่วนคนประเภทที่สามเป็นคนที่มีแต่ทรัพย์สินแต่ไม่มีความรู้ไม่มีความรู้ศาสนาใช้ทรัพย์สินของเขาในการที่ทำบาปต่อลอสุภานวาตาลาไม่รู้จักในการที่จะเอาทรัพย์สินของเขาไปใช้ทำความดีคนนี้คือคนที่อยู่ระดับชั้นที่เลวที่สุดิิมานา ส่วนคนประเภทที่สี่คนที่ไม่มีทั้งทรัพย์สินและไม่มีทั้งความรู้แต่ในใจของเขาเขาคิดอยู่ตลอดถ้าเขามีเงินถ้าเขามีทรัพย์สินเขาจะเอาไปใช้ในการเสพสุขในการใช้ตามอารมณ์ไฟต่ำของตัวเองคนคนนี้ก็จะได้บาปเหมือนกับคนประเภทที่ผ่านมาด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นทรัพย์สินที่ดีที่สุดคือทรัพย์สินที่อยู่ในมือของคนที่ดีมีคุณธรรม مايكام الله سبحانه وتعالى من في حديث في النبي صلى الله عليه وسلم ذكر عمرو بن العاص رضي الله عنه يا عمر إني أريد أن أبعثك على جيش فيغنمك الله وأرغب لك رغبة من المال صالحة قلت إني لم أسلم رغبة في المال إنما أسلمت رغبة في الإسلام

ศัตรูมันเป็นทรัพย์เฉลยอุมัดก็บอกว่าอัมรบอกกับท่านนาบีว่าไม่ฉันไม่ได้รับอิสลามเนี่ยที่ฉันรับอิสลามกับท่านเนี่ยฉันไม่ได้ต้องการทรัพย์สินฉันไม่ได้อยากจะได้ทรัพย์สินที่มากมายอย่างนี้ฉันอยากจะอยู่กับท่านท่านนาบีบอกว่าอย่างไรนี่มัลมาอุซาเลยใะมัลมาอุซาละทรัพย์สินที่ดีควรจะต้องอยู่ในมือของคนที่ดีีปน้องครับลองจินตนาการดู ทรัพย์สินถ้ามันอยู่ในมือของคนที่ชั่วร้ายมันจะถูกใช้ในการทําอะไรเพราะฉะนั้นคนดีจะต้องไม่ปล่อยให้ทรัพย์ออพส,สินอยู่ในมือของคนชั่วเพราะทรัพย์สินอยู่ในมือของคนชั่วเขาก็จะเอาไปทําชั่วแต่ถ้าทรัพย์สินอยู่ในมือของคนดีมันก็จะเกิดผลดีทั้งในโลกดุนยาและผลดีต่ออุมมะอิสลามในโลกดุนยาลิและในโลกอาครารอต <S <S ่อไปนิมะลมาลุซาลิฮีนิมะนิมลมาลุซาลิฮุลิลมริสซาลิฮ إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وعلي كلمتك إلى يوم الدين اللهم أصلح أحوالنا وأحوال المسلمين في كل مكان ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعيدكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولا ذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون